สวัสดีครับ วันนี้ Theplanetpower เราแวะมาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ ช่วงนี้มีแต่งาน renovate กับงานปรับปรุงงานซ่อมครับ งานใหม่ยังไม่เข้านะครับ แต่ก็โอเคครับ ก็แวะมาเยี่ยมมาดูแลตอนเนี้ยช่างเรากำลังย้ำหัวน็อตให้ใหม่ในตู้ safety นะครับ เพราะว่าผมแนะนำว่าทุกๆ หก เดือนนะครับถ้าท่านอยู่บ้านเนี่ยนะฮะไขควงให้แนะนำใช้ไขควงแบบนี้นะเห็นไหมฮะมันมีฉนวนสีแดงเนี่ยอันนี้มันเป็นไขควงกันช็อตกันดูดนะครับน็อตมันจะคลายตัวนะครับ โดยเฉพาะฝั่ง ดี ซี กลางวันมันจะมีความร้อนสะสม ก็ย้ำเข้าไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ arc ทีหลังแล้วก็จะเกิดการไหม้ของตัวอุปกรณ์นะครับพลาสติกมันเป็นพลาสติกไม่ลามไฟอยู่แล้ว แต่ว่าก็อย่าให้มันเสียเลยครับทำให้มันดีก่อนก็แล้วกัน กับตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้เป็น Voltronic ครับ Voltronic ใช้กับแอร์นะครับ บ้านหลังนี้ใช้แอร์และแสงสว่างข้างหลังเป็น hybrid on grid นะครับ ก็ถือโอกาสทำความสะอาดแบตเตอรี่ให้ด้วย นี่ขนาดผมใช้สเปรย์เคลือบแล้วนะครับ ยังออกอาการเป็นสนิมเขียว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองเช็คอ่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติแบตก่อนว่าควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือยังนะครับ อันนี้เข้าปีที่สามแล้วนะครับ ใช้ สาม เค อยู่ สี่ ลูกครับ เป็นน้ำนะครับ เข้าปีที่สามแล้ว แต่บ้านหลังนี้เขาดูแลน้ำกลั่นดีครับส่วนแผงอยู่ด้านบนนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เป็นลักษณะกันศาสตร์ครับ เป็นกันศาสตร์ ถ้าท่านใดผ่าน Solar Academy มาจะจำได้นะครับ เนี่ยบ้านหลังนี้ครับ ที่มีกันศาสตร์สวยๆอ่าผมทำที่นี่มาสามปีแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือโอกาสมาดูมาเช็คให้ให้ลูกค้า ขอดูสถานะให้พวกเราก่อนอ่าแบตอยู่ที่ห้าสิบนะฮะกำลังชาร์จอยู่นะครับ ความถี่ก็ห้าสิบนะฮะความถี่ก็ห้าสิบโหลดตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบตก็น่าจะเกือบเต็มแล้วนะครับ มีทั้ง พี วี นะครับอ่า พี วี เข้านี่สถานะแบตเห็นไหมฮะ อันนี้สถานะโหลดอ๋อโอ ตอนนี้ไฟกำลังย้อนออกนะครับ เห็นลูกศรตัวนี้ไหมครับนี่ฮะกำลังย้อนออกนะครับ อย่าไปบอกใครนะจ๊ะ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่